สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพบกับอาจารย์โอและอาจารย์ท๊อปในรายการ
ยิปซีโอสิริกร
ซีโอสิริกร
สำหรับรายการของเราในรอบนี้ ก็มีท่านอาจารย์โอ ผู้ที่มาเป็นประธานกันไปแล้ว ก็จะมาดูดวงให้ทุกคนเหมือนเดิม เพียงคนละ หนึ่งคำถามเท่านั้น โดยมีท่านอาจารย์โอ ผู้ที่มาเป็นประธาน ท่านก็จะมาดูดวงแล้วนะ ฮะ แชร์ออกไปเซ่ เพียงคนละ เก้าพัน เก้าร้อย เก้าสิบเก้า แชร์ นะ นะ อย่าลืมเซ่
รายการยิปซีโอสิริกร สนับสนุนโดย
ท่านอาจารย์โอ
ชมรม ชมรมโหราศาสตร์เอกอุ เทพนิมิตพยากรณ์และสำนักอาจารย์โอและอาจารย์ท๊อปพยากรณ์ค่ะ
นะ ท่านอาจารย์โอก็ได้ทำการสนับสนุนกันไปแล้ว นะ
ยิปซีไปไหนแล้วเห็นแบบแบบ
อยู่ในกลุ่มบารมี
ไม่ใช่เมื่อกี้มันขึ้นมาเดี๋ยวมันขึ้นมา เดี๋ยวนะ
อืม
เอ๊ะเมื่อกี้เห็นอะไรแบบ
กดแชร์ออกไปแซ่
ไม่เห็นมียิปซีโอสิริกรเลย
ไปดูในกลุ่มไอ้นี่สิ กลุ่ม
อ่ามาละมาละมาละ
สำนักอาจารย์โอ้ไง นะ เก้าสิบเก้าแชร์
มาเราแชร์ออกไปกันนะคะใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์เป็นค่าครู และพิมพ์คำว่า
แชร์แล้ว
ชื่อเล่น
คำถาม
คำถาม กดไลค์กดแชร์ออกไป เพียงคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าแชร์
เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าแชร์
แล้วพิมพ์คำว่าแชร์แล้วชื่อเล่นคำถาม
แชร์แล้ว ชื่อเล่น คำถาม เข้ามากันได้เลยนะครับนะ
ใครเข้ามาแล้วต้องการจะถามคำถามนะคะ กดไลค์กดแชร์ออกไป เพียงคนละ
เก้าพัน
เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์ แล้วค่อยพิมพ์คำว่าแชร์แล้วชื่อเล่นคำถามนะคะ
เข้ามากันได้นะครับเพียงคนละหนึ่งคำถามเท่านั้น สำหรับในรายการของเราในรอบนี้ ซึ่งมีท่านอาจารย์โอ มาเป็นประธานในรายการทุกรอบ ท่านอาจารย์โอใครที่ต้องการดูดวงแบบเป็นส่วนตัวนะ ดูดวงแบบเป็นส่วนตัวก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้ครับที่ Facebook ครับโอ้ สิริกรอภิรัตน์ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์นะครับเบอร์โทรศูนย์ หก หนึ่ง เก้า เก้า สอง สอง หก สี่ ห้า ศูนย์ เก้า สอง ห้า เก้า สอง เก้า สอง หก หนึ่ง ไอ ดี ไลน์ โอ สิริ หนึ่งห้า
เอ่อ สนใจดูดวงอย่างละเอียดถามไม่อั้นไพ่ยิปซีไพ่ให้พลังจิต ตรวจองค์ตรวจเทพ รับขันครูณหน้าทองสาริกาลิ้นทอง เสริมดวงเสริมราศีพิธีกรรมทุกชนิด จำหน่ายเทวรูปเครื่องรางของขลัง วัตถุมงคลต่างๆ และเศียรครูค่ะ
ตามนี้ครับที่ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์ครับเบอร์โทร ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า เก้า สอง สอง หก สี่ ห้า ศูนย์ เก้า สอง ห้า เก้า สอง เก้า สอง หก หนึ่ง ไอ ดี ไลน์ โอ สิริ หนึ่งห้า นะและผมครับ Facebook ครับอาจารย์ท็อปณเมตรา นะเบอร์โทร ศูนย์ แปด สี่ เก้า สอง หก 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 ห้า แปด ไอ ดี ไลน์ อี เจ ที โอ พี หนึ่งหก เอาละนะก็มานั่งคุยกันนะถึงเรื่องว่า ปัญหาที่เจอเยอะที่สุด ในช่วงนี้ คือการค้าขายไม่ดีนะเราก็มีคาถานะของท่านอาจารย์โอผู้มาเป็นประธาน
อ่ะอาจารย์ท็อปเลยค่ะ แป๊บนึงนะ
ท่านอาจารย์โอเนี่ย
อาจารย์ท็อปทำไปก่อนนะ
ผู้เป็นประธานของเราเนี่ย ท่านก็ดูดวงนะ ดูดวงที่เกี่ยวกับ ลักษณะ นะ วันเดือนปีเกิดอะไรเงี้ยถามว่าดูดวงไหมมันจำเป็นนะสำหรับคนที่ต้องการดูดวงที่เกี่ยวกับเรื่องการเงินการทองเนี่ย ถามว่าเพราะอะไร หลายๆคนเนี่ยที่มีปัญหาเรื่องการเงินการทองเพราะว่าไม่ค่อยดูฤกษ์ยามในการเปิดร้านเปิดกิจการ วันที่หนึ่งเนี่ยเดือนพฤศจิกาเนี่ยจะเป็นวันที่เรียกว่าเปิดร้านเปิดกิจการค้าขายกัน ซึ่ง มันจะเป็นการส่งเสริมดวงถ้าเกิดว่าเราดูในตั้งตั้งดวงนะตั้งดวงฤกษ์ในนมหัทโนฤกษ์ วันหนึ่งเนี่ยนมหัทโนฤกษ์จะอยู่ไม่ไม่ไม่กี่ฤกษ์หรอกแล้วต้องดูด้วยว่าวันนั้นเนี่ยเป็นวันที่เรียกว่า เป็นสีไหมเป็นวันที่ได้มาไหมต้องดูฤกษ์ด้วยนะครับนะกดแชร์แล้วตามด้วยชื่อเล่นและตามด้วยคำถามครับถามได้เพียงคนละหนึ่งคำถามเท่านั้นนะถ้าเกิดจะถามเข้ามาตอนนี้ คือมหัทโนฤกษ์เนี่ยเขาเรียกว่าฤกษ์เศรษฐีฤกษ์เศรษฐีเนี่ยจะดูได้ก็ต่อเมื่อคนนั้นเนี่ยมาตั้งเอาดวงวันเดือนปีเกิดมาตั้งให้ แล้วเราจะดูให้ว่าฤกษ์เศรษฐีในแต่ละวันเนี่ย ที่คุณจะไปตั้งแบบร้านค้าขายพวกกาแฟมั่งบางคนนะเปิดร้านขายกิจการกิจการขายกาแฟบางคนขายพวก อาหารเสริมอะไรแล้วแต่นะมันมันมันมีมันมีเหตุครับนะ อ้าว กับยี่สิบเก้าเงินที่เสียไปจะได้คืนไหมอันนี้พูดตามหน้าไพ่นะครับตรงๆนะว่าว่าไงมั่ง คุณต้องไปถ้าคุณจะได้มันก็ต้องเหนื่อยหน่อย มีโอกาสได้คืนครับแต่คุณจะเหนื่อยหน่อยเหนื่อยมากๆเลยแหละนะคุณกันนะ นะถามว่ามีโอกาสได้คืนไหมถ้าคุณไปตามตลอดอ่ะมีโอกาสได้คืนนะไพ่มันบอกว่าภายในสามวันนี้ นะ อืม เหนื่อยกว่าจะได้คืนหืดขึ้นคอ นะคุณกัน นะกดแชร์ออกไปแซ่ นะ คนละ เก้าพัน เก้าร้อย เก้าสิบเก้า แชร์อืมนะ ก็ต้องตักตั้งดวงอ่ะบางคนเขามาเขาไม่ได้สนใจเรื่องเรื่องฤกษ์ยามนะว่ามันจะดีหรือมันจะไม่ดีก็สนใจแค่เพียงขอขอให้ได้ทำแต่จริงๆมันไม่ใช่นะ การดูฤกษ์ยามอ่ะสำคัญกับชีวิตนะครับนะ จะมีเงินหรือไม่มีเงินเนี่ยมันขึ้นกับฤกษ์ยามนะครับในวันที่คุณตั้งกิจการหรือลงทุนเพราะถ้าคุณทำถูกวันถูกฤกษ์ผานาทีเนี่ย คุณก็จะได้เงินได้ทองเลยเรียกมหัทโนฤกษ์นะหรือฤกษ์เศรษฐีแต่ถ้าคุณเนี่ย ทำในวันที่มันไม่ได้เงินได้ทองคุณก็จะไม่ได้อะไรเลยนะอันนี้อันนี้พูดตามหลักความจริงเพราะว่าไม่โกหกกันนะในเมื่อว่าฤกษ์ที่ตั้งอ่ะแต่ละวันอ่ะ ไม่เหมือนกันนะ ไม่ใช่แบบว่า มีมีอาจารย์สังเกตดูมีหลายคนที่ ที่ชอบแบบมาถามแต่ไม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 ่ดูตั้งฤกษ์ นะ คิดวันว่าวันนั้นดีวันนี้ดีเองเลยอะไรเงี้ยไปมองว่าวันพฤหัสดีวันพฤหัสไม่ดีก็มีนะ ก็เพราะว่ามันไม่มีฤกษ์ นะ นะฤกษ์สำคัญยืนอยู่แต่ละพื้นที่ไม่เหมือนกัน นะมาครับ นะ เดี๋ยวเข้ามากันนะเอาละเวลาก็ใกล้จะหมดละ
มีคนมาถามแล้วยังเสียไปจะได้คืนไหม
นะ มีมาหนึ่งคน ก็บอกว่ามีโอกาสได้คืนนะมันเป็นไพ่เนี่ยสฟิงค์นะ อะไรดูดิ
ชาลีออตเหรอ
เออชาลีออดมา
คุณด้าคุณต้าหรือด้า ต้าหรือด้าใช่ไหม
ต้า
แฟนหายไปไหนคะไม่ติดต่อมาเลยค่ะเขาจะมีคนอื่นไหม
คือดูคนอื่นไม่ไม่ดูดูว่าเขาจะติดต่อกลับมาไหมเอาแค่นี้นะสามวันนี้ มีโอกาสติดต่อกลับมาผมตอบแค่นี้นะ
ค่ะ
อืม นะเอาละเวลา
เหมือนเขาไป ทุ่มเทเรื่องงานอ่ะนะ งานสำเร็จแล้วเขาคงจะกลับมานะคะนานหน่อยนะ
มา
นานเอาเป็นว่าเกินสามวัน อืมเพราะเราดูแค่สามวัน เขาจะติดต่อมานะคะ
มาครับกดแชร์ออกไปครับเพียงคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์ ก็ถ้าไม่ถามอะไรผมก็จะไปแล้วเวลามันก็จะหมดแล้วนะเนี่ยนะ อืม เวลาหมดแล้วนะ อืมไปแล้วครับ